สวัสดีครับพบกับผมช่อง BACK007Xz นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กับเซิร์ฟเวอร์ 507 กับตัวพลังอันดับกับตัวพลังรวม 27 ล้าน อันดับพลังนะครับ 20 ผ่านด่าน 17 ตัวละครสุดเก่ง 17 กิลที่ 1 นะครับ ตัวละคร สุดตึงนะครับ 3 ตัวเลย แทงท็อป SSR บวก อาวุธ 3 อุปกรณ์แดงทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ HP การ์ดบัฟ HP เน้นเลือดนะครับ แทงท็อป ต่อด้วยราชาทะเลลึก อันนี้เน้นโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นอาวุธ 2 ดาว การ์ดบัฟเป็น เพิ่ม HP กับโจมตี ส่วนใหญ่ใส่เป็นโจมตีนะครับ ต่อด้วยอัศวินจักรกล อุปกรณ์เน้น HP นะครับ อันนี้ก็เน้น HP เหมือนกัน
この俺にでかい態度さえ取らなければ
โซนิก ใจเกเร
見逃してやってもよかったんだが。
เป็นโจมตีความเร็วนะครับ จะได้เปิดก่อน และการ์ดบัฟโจมตี โจซี วัคซีนแมน V2 อันนี้น่าจะเป็นคอเลเวล 4 นะครับ คอมา รูนมีอะไรกันบ้างไปดูครับ เป็นเลเวล 2 ทั้งหมดเลยนะครับ เปิดสีหน้า ของดอง โอ้โห เยอะมากเลย ประมาณนี้นะ ตัวดำ 86 ใบ ตัวอาวุธ 32 ใบ อาวุธ 3 ดาวโกลิมบาส หินปลุกตื่นโกลิมบาส และหินปลุกตื่นแทงท็อปเอดดาวบวก โกลิมบัสขาดแค่ ร่างแรกนะครับตอนนี้ ถ้ามีนี่สวยเลย เดี๋ยวผมไป PVP ให้ดูนะครับ ขอเป็น หัวกิวแล้วกัน หัวหน้าทีม นี่ครับ 28 ล้านนะครับ ฝั่งผมโซนิก เปิดก่อนนะครับ เปิดด้วยฟังสีเงาใส่ราชาทะเลลึก ตามด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ นี่ครับพุ่งใส่หิน อันนี้อาวุธ 3 ดาว ต่อด้วยจู่โจมบ้าคลั่งราชาทะเลลึก ลูกน้องแทงท็อปไล่ชก ตามด้วยราชาทะเลลึก ต่อด้วยโจซีนะครับ โซนิกฝั่งเขา เปิดมาใส่ราชาทะเลลึกฝั่งผมนะครับ 3 ล้าน ต่อด้วยราชาทะเลลึกฝั่งเขา ใส่วัคซีนแมน V2 ตามด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งผมนะครับ อันนี้ไม่มีลูกไฟครับเลยไม่ได้อันติ ม้าฝั่งเขาวิ่งชนมาครับ เมลซากาดอันติ ต่อด้วยราชาทะเลลึกฝั่งเขาอีกครับ ใส่แทงท็อปฝั่งผม เกลวินครับ สตันครับ ติดสตัน2ตัวเลยนะครับ จังหวะนี้ ต่อด้วยเมลซากาดฝั่งเขาครับ ม้าฝั่งผมวิ่งใส่นะครับจังหวะนี้ เทิร์นที่2นะครับ ฝั่งเขาเหลือ5ตัว ฝั่งผมเหลือ3ตัว เปิดมาด้วยราชาทะเลลึกครับ ใส่ม้า ต่อยชกตาย ฝั่งซิงเงาโซนิกฝั่งเขา ตามด้วยราชาทะเลครับ ตอนนี้เป็น3-3แล้วนะครับ เมลซากาดฝั่งเขาครับ ม้าฝั่งเขาวิ่งชนครับ ดาเมจ ตามด้วยม้าฝั่งผม เมลฟักซากาดฝั่งเขานะครับ และราชาทะเลลึกฝั่งเขา ม้าผมวิ่งชนครับจังหวะนี้ เกวินครับ สตัน แทงท็อปไม่ได้อันติสักทีมาอีกแล้วครับ เกวิน ฝั่งผมเหลือ2ตัวครับจังหวะนี้ ไม่เข้านะครับ กระสอบทรายดีๆนี่เองครับแทงท็อป แต่มันติดสะท้อนกลับนะ พาสซีฟมัน ม้าผมลงไปคุยกับรากมะม่วงนะครับ จังหวะนี้ เมลซากาดอันติครับ แท่งท็อปผมไม่ได้ตีสักทีเลยโซนิกใจเกเร เดี้ยงครับเจอเกาะสะท้อนเข้าไป passive นะครับ ราชาทะเลซัดมาก็ไม่เข้าครับ นี่ครับแทงท็อปได้เปิดแล้ว16 ล้านนะครับตายเลยครับ ของแท้ กระสอบทรายชั้นเยี่ยมนะครับ สำหรับใครที่สนใจ ID นี้ติดต่อมาได้ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยครับ
ช่องทางการซื้อขายและติดตาม Facebook ดวงเฉลิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้โปรไฟล์นะครับ ประมาณนี้นะครับ